สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องมาสวยอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมFalling Love Yandere Simulator กันนะ โอเคนะ อันดับแรกเราก็ต้องไปโหลดแอปนี้มาก่อน เพราะถ้าเรากดเข้าไปมันจะมีปุ่มเล่น จะไม่มีปุ่มเล่น กดเข้าไป ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้เรากดด้านบน แล้วก็กดตรงนี้ ตรง Google นี่ติ๊กถูกแล้วก็กดตกลง แล้วก็กดออกใหม่ แล้วก็กดอันที่สอง ก็กดอันนี้ กดอันนี้นะ ปึ๊บ นี่ติ๊กแล้ว มาตรงนี้นะ แล้วก็ตึ๊ด ตึ๊ด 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 ไปสักตึ๊ด ตึ๊ด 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตึ๊ก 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 เรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วก็กดไปตรงนี้ นี่ปุ่มเล่นมาละ โอเค แล้วก็กดออก ไปเล่นเป็นอันนี้ รอสักครู่ ปุ่มเล่นกำลังมา นี่ให้เรากดไปเลื่อนลงมาแล้วมันจะมีนี้อยู่ ก็กดเข้าไปตรงนี้ ปุ่มเล่นก็มานี้เนี่ย อันนี้จะเป็นแบบทดลองนะ กดออก เพย์ไปเล่นกันเลย เพื่อนๆมา อุ้ย มีโอซานะกับยันจังมาด้วย ไป ถ้าไม่มีปุ่มเล่นอันนี้เดินได้ไหม เดินไม่ได้นะครับ เอาง่ายๆ หรือว่าจะใช้เป็นแอปอื่นก็ได้นะ มันก็เดินได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเข้าเกมแล้ว ถ้าเราไม่มีปุ่มเล่นเนี่ย เราก็จะไม่สามารถบังคับตัวเกมได้นะครับ เราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ว่ายังจังเขาเข้าไปในห้องไหนเนาะ มันจะมีแบบสาวน้อยที่เป็นศพตาย คือห้องนั้น นี่ คือห้องนี้เลย ที่ไม่ได้ลงคลิปมา1 ปี นี่ คือเป็นไง ขอโทษนะทุกคนที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ1 ปีเลยนะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่ไม่ได้ลงคลิปมา1 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2021 ตอนนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะสุขสันต์วันปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากทิ้งปีนี้ก็ปีที่แล้ว คอมเมนต์ ถ้าใครอยากทิ้งก็คอมเมนต์ แล้วอย่าลืม ถ้าใครอยากให้สอนโหลด เดี๋ยวจะทำให้ นี่คือยายโอซานะนะจ๊ะ พี่น้อง ยายโอซานะแกนั่งจิบจ้อยอยู่อะไรหรอ เดี๋ยวเราไปดูสองคนนู้นคุยกัน คุยอะไรกันหรอ อะไรมันมาใกล้ชิดขึ้นนะ ตอนแรกแกไปอยู่ตรงนู้นไม่ใช่หรอ เกมมันอัปเดตวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ก็ทำไมยังตัดสินใจมาเล่นเกมนี้หรอ เพราะว่าเราเห็นคือเขาเล่นหลายคนกันแล้วไง เราก็เลยยังตกรุ่นอยู่ ยังวิ่งไม่ คือเรายังไม่รู้เลยว่ากดวิ่งยังไง อันนี้ห้องอะไรวะเนี่ย โอ้ my god นะ มันติดหัวกู มันติดหัวเรานะ โอเค งั้นก็วิ่งไปด้านนอก โอเคนะ วิ่งไปด้านนอก เราก็จะมาเจอกับเป็นน้ำพุนะ เป็นน้ำพุที่อันสดใสเนาะ ตรงนี้เราจะได้เห็นศพของเด็กสาวที่แบบจางนะคะได้ฆ่าไปแล้ว บ้าเหรอ ใครบังคับทิศทางให้ฉันเนี่ย เฮ้ย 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 บั๊กแล้วเหรอ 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 ใครบังคับทิศไว้เนี่ย เมื่อกี้มันแอบบั๊กนะจ๊ะ ตรงไหนวะ นู่นไง ทุกคน เห็นยัง นั่นน่ะ เห็นหรือยัง มาใกล้ศพมันยิ่งบั๊กมากกว่าเดิม ไปละ ไปละ ได้ไหม มันบั๊ก แล้วก็มีอีกเกมหนึ่งที่จะแนะนำนะ มันก็เป็นเกมที่ใช้อันนี้เล่นเหมือนกันนะ เป็นไฟเฟอร์นะทุกคน มาละ นี่เกมมาแล้ว นี่ เข้าเกมกันเลย อันนี้มันก็คือหน้าตาเกม นี่หน้าตาเรา เสียงเกมก็จะคล้ายๆกับ Yandere Simulator บางมา โอเคนะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ 6 โมง 2 นาทีหรอ บ้านเราไม่สามารถออกไปได้นะแก มันติดอะไรวะ เห็นในคลิปนั้นนะที่เขาออกไปแล้วมันก็ได้โผล่ตรงนี้นะ มันก็คือออกได้แต่เข้าโรงเรียนไม่ได้ ตอนนี้เราพยายามกดวิ่งแล้วนะ แต่มันไม่วิ่ง นี่สวยนะเนี่ย สวยนะ โอ้แม่ง นางอย่างสวย คนที่มีคนหัวล้านอยู่เนี่ย แล้วก็มีไอโอซานะ จากผู้หญิงที่ชอบบุหรี่ โอเคนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย